ให้พากัน ตั้งจิตตั้งใจ จดจ่อเอา ในปัจจุบัน อย่าสิพากันไป หวังในอนาคตเบื้องหน้า ตราบใดที่ ปัจจุบันนี้วันนี้เดี๋ยวนี้ บ่สามารถทำคุณงามความดีให้เกิดขึ้นได้ บ่สามารถมีศีลมีธรรม ให้เกิดขึ้นได้ บ่สามารถทำสติสมาธิปัญญา ให้เกิดขึ้นได้ ในปัจจุบัน เวลานี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปแล้ว ตามลำดับลำดับ เป็นต้นไป อย่าหวังเลย <coughs> บ่ว่าสิมื้ออื่น ปีหน้า หรือแม้กระทั่งภพหน้าชาติหน้าก็อย่าหวังพวกนี้ แล้วก็พวกที่พากัน แล่นหา พระศรีอริยเมตไตร พวกนี้ก็อย่าหวัง บอกว่าหยังติ รอให้พบองค์พระศรีอริยเมตไตรปรารถนาพ้อพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้า องค์หน้า แต่ว่าปัจจุบันนี้ชาตินี้ การใช้ชีวิตนี่ ยังใช้ชีวิตแบบ บ่มีศีลบ่มีธรรมบ่มีสติบ่มีสมาธิบ่มีปัญญา ยังทำบาปทำกรรมทำอกุศลอยู่ยังเฮ็ดผิดศีลผิดธรรมอยู่ ฝากพระศรีอริยเมตไตรไว้พุ่นอีก10องค์20องค์100พระองค์จ้างมันก็บ่ได้พอ ตราบใดที่มันยังใช้ชีวิตประมาท ทั้งที่คำสอนของพระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันนี้ เพิ่นก็สอน ให้มีศีลห้าเป็นที่ตั้ง ให้มีสติตั้งอยู่ภายในจิตใจของตน ให้มีปัญญารอบรู้ตามความเป็นจริง มีสมาธิตั้งมั่นจดจ่อในการกระทำ ทั้งฝ่ายกุศลคุณงามความดี อันเป็นศีลสมาธิปัญญา แค่นี้ ถ้าปัจจุบันในภพนี้ชาตินี้ เริ่มตั้งแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้เป็นต้นไป ยังบ่สามารถทำคุณงามความดีให้เกิดขึ้นได้คือศีลห้าเป็นเบื้องต้น อย่าหวังเลยว่าสิได้พบพ้อองค์พระศรีอริยเมตไตร แล้วก็อีกพวกหนึ่งพากันเป็นบ้า แล่นนำหาพระศรีอริยเมตไตร มีแต่พวกบ้ามีแต่พวกงมงายทั้งนั้นเลยไร้สาระทั้งสิ้น ที่ตามหาพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์ เพิ่นมีอายุขัยในการเผยแผ่พระศาสนาของเพิ่น สิเว้าให้ฟังง่ายๆ ซุมปึก ซุมผีบ้า แล่นหา แสวงหา ถืกตั๋ว ถืกหลอกลวงไปเบิดเลย ทรัพย์ที่หามาได้ก็เบิดไปนำการหลอกลวง เพราะความโง่ ความงมงาย ความไร้สาระของพวกมันเอง ที่พากันไปแล่นหา แล้วก็ไปโทษโตบุคคลเหล่านั้นหลอกลวงต้มตุ๋น ตราบใดถ้าเจ้าของมีสติสมาธิ มีปัญญาตั้งมั่น ในคำสอนของพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ ก็บ่สามารถตกเป็นทาสของพวกหลอกลวงนั้นได้ อีกประการหนึ่งก็คือวิบากกรรม เคยหลอกลวง เคยสร้างวิบากกรรมไว้นำเขาก่อน ก็ต้องถืกเขาหลอกลวงก็คือเก่า แต่ว่าอดีตบ่สามารถแก้ไขได้ ปัจจุบันนี่สามารถแก้ไขได้ คือให้ตั้งใจเอาในปัจจุบัน ทีนี้พวกแล่นหาพระศรีอริยเมตไตรทั้งหลายนี่ หยุดแสวงหา พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ รวมอยู่ที่ศีลสมาธิปัญญา พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ล้วนแล้วแต่สอนคำสอนอันเดียวกัน ในโอวาทปาติโมกข์ สัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง ทุกพระองค์สิตรัสรู้ล่วงเลยมากี่พระองค์ก็ตาม แม้องค์ปัจจุบันนี้พระสมณโคดมก็ตาม แม้พระพุทธเจ้าองค์ในอนาคตคือพระศรีอริยเมตไตรก็ตาม จะล่วงเลยไปหลังพระศรีอริยเมตไตรอีกกี่พระองค์ก็ตาม ก็ตรัสสอนอันเดียวกัน คือสัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง คือให้มีศีลห้าเป็นที่ตั้ง ทุกพระองค์เพิ่นก็สอนอยู่นี่แหม สอนให้มีศีลห้านี่แหม แล้วสิแสวงหาหยังอีกบัดนี้ สิให้เขาหลอกลวงต้มตุ๋นเฮ็ดหยังอีกบัดนี้ ไปเฮ็ดพิธีแบบนั้นแบบนี้ ว่าเป็นพระศรีอริยเมตไตร กลับชาติมาเกิดเป็นพระศรีอริยเมตไตร ลงมาประทับทรง ทรงหูขี้หูดากจังซั่น บ่เกิดประโยชน์ไร้สาระ พวกที่ว่าทรงอ้างว่าเป็นองค์นั้นองค์นี้ มาประทับ ปึกบ่พอ ซั่วบ่พอ โง่บ่พอ พวกไปกราบ พวกไปไหว้ พวกไปสรรเสริญเนืองนอง แฮ่งปึก แฮ่งโง่ แฮ่งโคตรซั่วไปอีกบัดนี้ เอา เนี่ย ให้พากันฟังไว้เด้อ พวกที่ยังแสวงหาอยู่นี่ แสวงหาผู้วิเศษ แสวงหาพระศรีอริยเมตไตรทั้งหลายนี่ หยุดแสวงหา พระพุทธเจ้าทุกพระองค์สอนให้สัพพปาปัสสะกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวงคือมีศีลห้าเป็นเบื้องต้น มันก็บ่ทำบาปแล้วมีศีลห้าเนี่ย กายวาจาใจนี่แหละเป็นอุปกรณ์อันดีที่สุดในการรักษาศีลห้า สอง กุศลสูปสัมปทา มันทำกุศลให้ถึงพร้อม กุศลคือความฉลาด ฉลาดในการกระทำฉลาดในความคิดฉลาดใน การพูดจา กุศลอันเกิดทั้งกายวาจาใจ หากกายวาจาใจสามารถทำกุศลอันใดคือคุณงามความดีให้เกิดขึ้นได้ไม่ให้เกิดความเศร้าหมองความทุกข์ร้อนแก่ตนในขณะนั้นและในภายหลัง พึงนำกายวาจาใจทำกุศลคือสิ่งนั้นให้เกิดขึ้น มันก็เป็นการบ่ทำบาปแล้วในเมื่อบ่ทำบาปคือศีลห้า เป็นปกติมีศีลเป็นปกติแหละ ทำจิตให้พอ ทำกุศลให้ถึงพร้อมบุญ อันเกิดจากทานศีลภาวนาเฮ็ดไปเพียง บาดที่นี่เฮ็ดตามกำลังเจ้าของ สามสจิตตปริโยทปนังมันทำจิตใจของตนให้ผ่องใส เฮ็ดจังใดจิตมันจังสิผ่องใส คือบ่ไปสอดรู้สอดเห็นเรื่องของชาวบ้านพยายามมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกมีสติอยู่กับความคิดและการกระทำของตนอยู่เนืองๆเนืองๆอารมณ์อันใดอันเป็นอกุศลคือความเศร้าหมองจะครอบงำใจก็ให้รู้ทันแล้วก็พยายามละอารมณ์เหล่านั้นออกจากใจโดยการถือเอาลมหายใจเป็นที่ตั้งคืออานาปานสติรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก หรือแม้กระทั่งอาศัยการเดินจงกรมนั่งสมาธิอาศัยมีสติในการเคลื่อนไหวในการเดินมีสติรู้ในการยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด ไม่ให้จิตไหลลงไปเกาะจมปักแช่อยู่กับอารมณ์อันเป็นบาปอันเป็นกรรมอกุศล ที่ทำให้จิตนั้นเศร้าหมองมันจิตมันก็ผ่องใสตัวบัด หรือจะอาศัยเอาบทสวดมนต์เสียงธรรมะ เป็นที่ยึดที่เกาะ นั่น มันก็ได้ แต่ง่ายที่สุดคือเอาลมหายใจเป็นที่ตั้งที่เกาะของจิตจิตมันก็ผ่องใสขึ้นมาได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเพิ่นกล่าวว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เพิ่นไม่ได้กล่าวว่าพระพุทธเจ้าองค์นั้นองค์นี้ เพราะฉะนั้นแล้วพวกใดที่กำลังแสวงหา ผู้วิเศษ หรือว่าละจิตอ่านจิตอ่านใจออกท่วงอันนั้นแม่นท่วงอันนี้แม่นหยุดเลยไร้สาระ ตราบใดที่มันยังบ่สามารถที่รู้ใจของตัวเอง เห็นใจของตัวเอง ในขณะที่โลภโกรธหลงครอบงำใจ บ่มีประโยชน์ดอก ที่คนนั้นสิมาฮู้จิตฮู้ใจ ทายอันนั้นถูก ทายอันนี้ถูก บ่มี ไร้สาระทั้งสิ้น เสียเวลา แล้วก็พวกใดที่ไปแสวงหาพระศรีอริยเมตไตร อยู่สำนักนั้น อยู่สำนักนี้ เห็นบ่บักอันหนึ่ง คนพาไปกราบไปไหว้ว่าซั่น เฮ็ดฮอดพญานาคปก เฮ็ดฮอดดอกบัวให้เจ้าของนั่ง จะเฮ็ดมือขึ้นคือจั่งพระพุทธรูป คือจั่งพระพุทธเจ้าเฮา เวลาเพิ่นแสดงธรรม ว่าเจ้าของเป็นพระศรีอริยเมตไตรกลับชาติมาเกิด เห็นบ่บัดเล่นของสูง แพ้เจ้าของบ่บัดนี้ คนน่ะไปกราบไปไหว้บัดนี้ ผลสุดท้ายพวกที่ไปเคารพนับถือพระศรีอริยเมตไตรกลับชาติมาเกิด เห็นบ่ ผลสุดท้าย บอกที่มันอ้างว่าเป็นพระศรีอริยเมตไตรกลับชาติมาเกิดน่ะ เห็นบ่ เสกลูกเข้าท้องซุมไปกราบไปไหว้ มึงอย่าจื้อบัด ข่มขืนเขาซะแล้วบัด ผลสุดท้ายเป็นจั่งใดบัดนี้ พอไปกราบไปไหว้กัน ไปโทษว่าเขาหลอกลวงต้มตุ๋น แต่มันไม่ได้บอกให้สูไปกราบไปไหว้มันหรอก สูไปกราบไปไหว้มันเอง ไปเคารพไปศรัทธามันเอง ธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ละสำนัก สอนเหมือนกันหมด ให้มีศีลสมาธิปัญญา มีสติเป็นที่ตั้ง ทำดีละชั่ว ทำจิตให้ผ่องใส เพิ่นสอนอยู่นี่แหม ถือเอาหลักนี่มันก็บ่ได้ถืกผู้ใดหลอกลวงเลยล่ะ แต่พวกหมู่เจ้านั่นเองที่ปึกที่ซั่ว อยากได้หลาย พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันอยู่เนี่ย สอนอยู่เนี่ย บ่พากันเอา หากแล่นหาพระศรีอริยเมตไตรเกิดแล้ว เกิดแล้ว สิเกิดได้จั่งใด ศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันพระสมณโคดม มีอายุยาวนานถึง 5,000 ปี สิเปรียบเทียบให้ฟัง มีซุมปึกอยู่ เดี๋ยวมันสิค้านเฮา เปรียบเทียบให้ฟัง ต้องอธิบายขยายความ อุปมาคือจั่ง ผอ. สอน ผอ. มีหน้าที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ตราบใดที่ ผอ. เนี่ย ยังไม่หมดวาระเกษียณ หรือยังไม่สามารถที่จะย้ายออกจากโรงเรียนนั้นได้ อย่าปึก ผอ. คนใหม่สิมาเทิร์นกันเป็น ผอ. สองคนไม่ได้ ผอ. ผู้อำนวยการโรงเรียนน่ะ มีได้แค่คนเดียว เมื่อหมดวาระของ ผอ. คนนี้ ผอ. คนใหม่ถึงย้ายมา เว้นเสียแต่จะเป็นรอง ผอ. อุปมาคือจั่งพระปัจเจกพุทธเจ้า สิมีกี่พระองค์ก็ได้ แต่ต้องว่างเว้นจากอำนาจของ ผอ. ไปก่อน รอง ผอ. รองผู้อำนวยการถึงจะมาดูแลตำแหน่งแทน เวลา ผอ. บ่อยู่ อุปมาคือจั่งเวลาว่างเว้นจากพระพุทธเจ้า พระปัจเจกจะมาทำงานแทน ทีนี้ก็รองลงมาอีกบัดนี้ ครูประจำชั้นแต่ละห้องเรียนก็เปรียบเสมือนพระอรหันต์ สิมีกี่คนก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าพากันบ้า อย่าพากันปึก อย่าพากันโง่ อย่าพากันซั่วปานนั้น แล่นหาพระพุทธเจ้าองค์นั้นเกิด พระพุทธเจ้านี่เกิด สิเกิดมาจั่งใด เพิ่นตรัสรู้ เพิ่นปรินิพพานไปแล้ว อายุของศาสนาของพระองค์ยังไม่สิ้น 5,000 ปี พ.ศ. นี่ 2,567 ปีนี่แหม อ้างตะพื้ตะพื้ บัดนี้พวกละโมบโลภมาก สติก็บ่ทันมี ศีลห้าก็บ่ทันเป็นที่ตั้ง ปัญญาก็อ่อนบัดนี้ เอาไปเอามาแล่นหาอยากได้หลาย อยากฮอดนิพพาน อยากฮอดมรรคผล แต่ว่าโลภโกรธหลงภายในใจเจ้าของยังบ่สามารถรู้เท่าเอาทัน บ่สามารถระงับได้นี่แหม แล่นหาอยากได้มรรคผล พากันเป็นบ้างมงายทั้งเบิด ไร้สาระทั้งสิ้น เอาไปเอามาถูกเขาหลอกบัดนี้ ผลสุดท้ายไม่ใช่พระศรีอริยเมตไตรเด้บัดนี้ <laughs> แต่อยากหัวอยู่ดอก พระศรีธัญญาบัดทีนี้มึงอย่าจื่อ เห็นบ่ ไปพ้อพระศรีธัญญาบัดทีนี้มึงอย่าจื่อบัดนี้ คำสอนของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี่เพิ่นสอนอยู่นี่แหม องค์ก่อนๆ ที่เพิ่นล่วงไปแล้วเพิ่นก็สอนแบบเดียวกันนี่แหม องค์ต่อไปเพิ่นก็สิสอนแบบนี้แหม ให้พากันมีสติปัญญาน้อมโอปนยิโกเข้าสู่ใจ ใคร่ครวญในจิตใจของเจ้าของ มีศีลห้าเป็นที่ตั้ง มีสติเป็นที่ระลึกรู้ รู้ดีรู้ชั่ว รู้อารมณ์ที่มากระทบใจ ฮู้ทัน แล้วก็ละได้ คำสอนที่พระองค์เพิ่นให้ปฏิบัติแบบนี้แหม ศีลสมาธิปัญญาแหม สติสมาธิปัญญานี่แหม เป็นที่ตั้ง ทำความดีละความชั่ว ละความชั่วทำความดี ทำจิตของตนให้ผ่องใส ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี่แหม ตราบใดที่คำสอนของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้มันบ่พากันประพฤติ บ่พากันปฏิบัติเอาตามคำสอนของเพิ่น อย่าหวังเลยพระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตรสิได้พ้อเพิ่น ตราบใดยังนิ่งนอนใจในการประพฤติปฏิบัติในภพนี้ชาตินี้ปัจจุบันนี้ อธิษฐานไปเลย ขอให้ได้พบพระศรีอริยเมตไตร แต่ว่าศีลห้ายังบ่ครบนี่แหม สติปัญญาบ่สามารถพัฒนาความเพียรละบาปกรรมอกุศล ศีลห้าเป็นที่ตั้งแห่งใจนี่บ่ทันมีแหม ยังเฮ็ดบาปหาบกรรมอยู่นี่แหม ศีลห้า กินเหล้าเมายา ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่ ศีลห้าบ่มีนี่แหม บ่สามารถทำสติสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นได้ อย่าหวัง แม่นพระศรีอริยเมตไตรมาตรัสรู้ก็บ่สามารถได้พบเพิ่น หามันตกนรกอยู่นี่ ภพชาติที่พระศรีอริยเมตไตรมาตรัสรู้เฮ็ดได้เอา บ่ไปนบมือเจ้ากอเจ้ากออยู่ว่าผู้ข้าเคยปรารถนา ผู้ข้าเคยเห็น สะใครผู้ข้าได้ประพฤติปฏิบัติตามนำพระพุทธเจ้าองค์ก่อนที่เพิ่นสอนมาเนาะ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็กล่าว เพิ่นก็ตักเตือน ให้มีศีลห้าเป็นที่ตั้ง แม่นมีศีลห้าคุณงามความดีประพฤติปฏิบัติไว้ในบุญกุศลในภพนี้ชาตินี้ ชาติต่อไปแม่นเป็นเทวดา พระศรีอริยเมตไตรมาตรัสรู้ก็สิได้พบพ้อเพิ่นอยู่แหม หมู่เจ้าเอ๋ย อย่าพากันปึก อย่าพากันซั่วปานนั้น ถ้ายังนิ่งนอนใจในคำสอนพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ แล้วก็ล่วงเลย ลูบๆคลำๆในศีลในธรรม ศีลห้าบ่มี อย่าหวังเลยว่าชาติหน้าภพหน้า แม่นล่วงไป 10 พระองค์ 20 พระองค์หลังจากพระศรีอริยเมตไตร จ้างหมู่เจ้าก็บ่ได้พ้อ เพราะหมู่เจ้าบ่มีเครื่องรองรับคือศีล บ่มีเครื่องรองรับคือบุญกุศล บ่มีเครื่องรองรับคือการทำจิตใจให้น้อมระลึกความศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่าหวังเลย เพราะนั้นขอเตือนไว้ หยุดแสวงหาคำสอนพุทธเจ้าทุกพระองค์รวมลงมาแล้ว ในโอวาทปาติโมกข์ สัพพปาปัสสะอกรณัง มัน สัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง คือให้มีศีลห้า กุสลัสสูปสัมปทา หมั่นทำกุศลให้ถึงพร้อม ละบาปบำเพ็ญบุญนั่นเอง ทานศีลภาวนา สจิตตปริโยทปนัง หมั่นทำจิตของตนให้ผ่องใส คือหากรรมฐานกองใดกองหนึ่งมาเป็นเครื่องทรงจิตทรงใจไว้ ให้จิตใจนั้นมีกำลัง อารมณ์ใดที่มากระทบ ไม่ให้จิตไหลลงไปจมปักอยู่กับอารมณ์นั้น เมื่อจิตคลายออกจากอารมณ์นั้น อารมณ์จิตใจนั้นก็ผ่องใส นี่แหม เอตังพุทธานะสาสนัง ธรรมคำสอนสามประการนี้ สามอย่างนี้ ล้วนเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คำว่าทั้งหลายนี่บ่ได้จำกัดองค์ใดองค์หนึ่ง อย่าพากันปึก อย่าพากันซั่วปานนั้น ให้เร่งเฮ็ดตั้งแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้ หยุดแสวงหาผู้วิเศษ หยุดแสวงหาพระศรีอริยเมตไตร เดี๋ยวมันจะไปพ้อพระศรีธัญญา เข้าใจบ่ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ดีเบิดเลย พระศรีอริยเมตไตรเพิ่นสิมาตรัสรู้ต่อเมื่อเบิดกาลศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ 5,000 ปี ตอนนี้ฮอดแต่ได้ 2,567 แหม ปี พ.ศ. อันแหม และเหลืออีกตั้งบ่เคิ่งหนึ่งพุ้นน่ะ พระพุทธเจ้าสิไปเวียนว่ายตายเกิดเป็นนกหนูปูปีกหมูหมากาไก่ เป็นนั่นขี้กะปอม เป็นเอ้ยกิ้งกือไส้เดือน เป็นอิหยังแน่ล่ะหมู่เจ้าเอ๋ย เพราะฉะนั้นอย่าประมาท อย่างน้อยๆ ภพนี้ชาตินี้ปัจจุบันนี้ต้องมีศีลห้าเป็นที่ตั้งก่อน ธรรมคำสอนที่ครูบาอาจารย์แต่ละองค์สอนครับ ให้ฟังให้นำมาประพฤติปฏิบัติเท่าที่ตนจะทำได้ ละบาปบำเพ็ญบุญทำจิตให้ผ่องใส หากรรมฐานกองใดกองหนึ่งมาคุ้มครองจิตใจไว้ นี่แหละจังเป็นเครื่องตกค้างแม่นบ่ฮอดมรรคผลนิพพานในชาตินี้ภพนี้บุญกุศลที่ทำไว้ศีลธรรมคุณงามความดีที่ทำไว้ในภพนี้ชาตินี้ก็จะเป็นเครื่อง คุ้มครองป้องกันไม่ให้จิตนั้นตกไปสู่อบายภูมิคือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็จะเป็นเครื่องรองรับตกค้างไปสู่พรหมโลกเนไปสู่เทวโลกเนสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้เมื่อพระศรีอริยเมตไตรมาตรัสรู้ก็จะได้ลงมาเกิดและก็ได้ฟังธรรมจากพระองค์แล้วก็จะได้รู้ธรรมเห็นธรรมในต่อหน้าพระพักตร์แห่งพระองค์ในเวลานั้นๆ เพราะฉะนั้นจึงสรุปรวมลงว่าอัจเชวกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นมื้อนี้วันนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ถ้ายังไม่สามารถทำดีได้อย่าหวังว่าพรุ่งนี้จะดีได้ ถ้าเวลานี้ยังไม่สามารถระลึกรู้และยังไม่สามารถทำความดีได้อย่าหวังว่าพรุ่งนี้จะดีได้ ถ้าภพนี้ยังไม่สามารถทำคุณงามความดีเกิดขึ้นได้อย่าหวังว่าภพหน้าสั้นหน้าพวกผู้เจ้าสิดีได้ เพราะฉะนั้นแล้วให้ลงมือเฮ็ดลงมือทำประพฤติปฏิบัติตั้งแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้ แล้วก็ละความโง่ความเขลาทั้งเบิดออกด้วยการมีสติตั้งต่อในปัจจุบันนี้ทำวันนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ให้ดีที่สุด เพราะวันนี้สำคัญกว่าเมื่อวาน เพราะวันนี้สำคัญกว่าพรุ่งนี้ เผื่อวันพรุ่งนี้ไม่มีโอกาสได้อยู่ในโลกใบนี้สิ้นลมหายใจคือตายเท่านั้นเอง ก็ขอให้มันทำตั้งแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป